สำหรับคลิปนี้นะคะ อันจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปรับฝีเข็มให้มันห่างแล้วก็ให้มันถี่นะคะ คือเวลาที่เราเย็บผ้าค่ะแน่นอนแหละว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบฝีเข็มที่มันสม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดใช่ไหมคะ บางช่วงเราก็ต้องปรับให้มันห่าง บางช่วงก็ต้องปรับให้มันถี่นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการปรับจักรอุตสาหกรรมนะคะ ทุกคน อันดับแรกค่ะมาดูกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับปรับให้จักรอะค่ะมีความถี่หรือว่ามีความห่างนะคะของฝีเข็มค่ะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวอันจะสาธิตของการปรับให้มันห่างก่อนนะคะ ก็คือไปที่หมายเลขห้า ถ้าหากว่าจำนวนตัวเลขยิ่งมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ฝีเข็มเนี่ยมันห่างมากขึ้นนะคะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ฝีเข็มที่ห้าก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวอันจะต้องเปิดจักรก่อนนะคะ พอเราเปิดจักรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักนึงค่ะ ถ้าเป็นจักรอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะมันจะต้องเอ่อต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ พอมอเตอร์จักรนะคะเดินสม่ำเสมอแล้วเราก็สามารถเดินเส้นเย็บได้เลยนะ อันนี้คืออันจับมือแค่ข้างเดียวนะคะ ทุกคนมันจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่เดี๋ยวจะเดินคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้คือหมายเลขห้าค่ะ หน้าตาจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีความห่างของฝีเข็ม เดี๋ยวอันจะเดินอีกนิดนึงเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนี่นะคะ ฝีเข็มของฝีเข็มของหมายเลขห้านะคะ เป็นประมาณนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตดูเนาะ ด้านหลังค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า คือมันจะมีด้ายที่เป็นลักษณะย่นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรานะคะทุกคน ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้ ให้เราปรับตรงนี้นะคะ ตรงฉิ่งตัวนี้ค่ะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ เข้าไป เพื่อให้มันมีความแน่นค่ะ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเรามาเดินเส้นเย็บดูอีกทีนึงอ่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันจะเดินให้กับเพื่อนๆได้เห็นแบบยาวๆนิดนึงจะได้เห็นชัดเจน พอดีว่าอันเย็บมือเดียวนะคะ ทุกคนมันจะไม่ค่อยถนัดนะ นี่ค่ะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าในตอนแรกใช่ไหมคะ ที่เรายังไม่ได้ปรับตรงบริเวณฉิ่งตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างมันจะเป็นถั่วงอกนะคะ ก็คือมันจะเป็นหยักๆของด้ายแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราค่ะปรับเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความแน่นของด้านหลังเนี่ยค่ะมากขึ้นนะคะ อ่ะ ดูแบบนี้น่าจะเห็นชัด อันนี้ในตอนแรกที่เรายังไม่ได้ปรับนะคะ เขาจะเรียกว่ามันเป็นถั่วงอกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขสี่กันนะคะ เดี๋ยวอันขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆอันไม่ค่อยถนัดนะ ถ้าหากว่าไม่จับกล้องแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะแบบเห็นไม่ชัดเจนเนาะ ก่อนที่เราจะเดินเส้นเย็บนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องปักเข็มลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกครั้งนะ ก็ให้เราค่ะ ใช้มือค่ะ หมุนตัวนี้นะคะ หมุนเข้าหาตัวค่ะ เข็มมันก็จะถูกปักลงนะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ถ้าหากว่า เข็มมันขึ้นแบบนี้เวลาที่เราเดินเส้นเย็บไปเลยค่ะ มันจะทำให้เข็มกระแทกนะคะ อาจจะหักได้ค่ะ ก็ให้เรานะคะ ปักลงมาแบบนี้ก่อน แล้วก็จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรับเป็นหมายเลขสี่นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ อย่างที่บอกไปอันไม่ค่อยถนัดนะคะ ทุกคนมือเดียวนะ ปกติเราจะต้องใช้อีกมือนะคะ วางช่วยแบบนี้นะคะ อันนี้คือหมายเลขสี่ นี่เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันค่ะ ข้างล่างเพื่อนๆจะเห็นว่ามันยังไม่ได้แน่นมากพอนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้ค่ะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ คือหมุนขวา แล้วก็มาเดินเส้นเย็บดูอีกทีนึงค่ะ อันนี้คือในส่วนของ หมายเลขสี่นะคะทุกคน นี่เลย หน้าตาจะได้แบบนี้ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยว มาดูหมายเลขสามค่ะ เดี๋ยวอันจะขออนุญาตปรับนิดนึง <laughs> ข้างเดียวไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอันขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งค่ะ จะได้เห็นแบบ ชัดเจน จริงๆแล้วการเย็บผ้ามันต้องใช้ทั้งสองมือช่วยนะ นี่ค่ะ เราจะใช้มือนะคะ วางช่วยแบบนี้ โอเคค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดู หมายเลขสามกันนะคะ หมายเลขสามเนี่ย อันจะใช้เป็นปกตินะคะ ปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สามถึงสามจุดห้า นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขสามกันเลย พอเราปรับหมายเลขสามเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเดินเส้นเย็บกันค่ะ เส้นยึกยือมากค่ะทุกคน ไม่ถนัดนะคะ เย็บมือเดียว นี่เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน มันก็จะมีความถี่มากขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวมาพลิกดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอเคขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหมายเลขสองกันค่ะ ถ้าเลขหนึ่งมันจะ มันจะแน่นเกินไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวางอีกแป๊บนะคะทุกคน เราต้องใช้สองมือนะคะ ช่วยกัน นี่นะคะ พอเราปักด้ายลงไปแบบนี้เสร็จค่ะ เราก็จะมาปรับฝีเข็มอยู่ที่หมายเลขสองนะคะ แล้วก็มาเดินเส้นเย็บกันเลย นี่ค่ะทุกคน มันก็จะมีความถี่มากขึ้น อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังใช้จักรอุตสาหกรรมไม่เป็นก็จะเป็นทริควิธีการเย็บแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เราจะได้รู้จักเครื่องมือ ในจักรของเรามากขึ้นค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาวิธีการไปปรับใช้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อันรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย